อ๋อ ทำงี้ใช่ไหม โอ้ อ๋อ แมวกวักทำงี้ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม กวัก กวักเอาเงินเข้ามาในบ้านเรา หนึ่ง สอง สาม กวัก กวักเอาเงินเข้าบ้านแล้วลูก กวักเอาโชคเข้าลาภดิ กวักเอาโชคเข้าบ้านเร็วดิ เออ กวักเอาเงินให้พ่อทูลหน่อยเร็ว กวักเอาเงินให้พ่อพี่ทูลหน่อยเร็ว <laughs> จะหลับแล้วค่ะ เล่นไปเล่นมาจะหลับแล้ว <laughs> แมวกวักจะหลับแล้ว <laughs> น้องเพชร อ๋อ ไม่ค่อยเห็นถ่ายน้องเพชรเลยอ่ะคุณทูล ทำไมไม่ถ่าย ทำไมไม่ถ่ายน้องเพชรบ้างอ่ะ เอาแบบอยากเห็นเขานะ เขาน่ารักอยู่นะ เนี่ย เนท เนท เอาตุ๊กตามาให้น้องตัวหนึ่งหน่อยลูก เดี๋ยวไปหยิบตุ๊กตามาให้น้องก่อน เอาตุ๊กตาหมี พี่หมีพยาบาลนี่แหละนะ เห็นป่ะ เป็นเพื่อนกันดีไหมลูก เป็นเพื่อนกันนะ เอาเป็นเพื่อนกับพี่หมีนะคะ เห็นไหม เหมือนมีมี่อ่ะ มีมี่เขาก็มีพี่หมีเป็นเพื่อน เขามีหมีเป็นพี่นะ อันนี้เป็นพี่ของบิงซูนะ กอดดิ เออ อันนี้นอนกับพี่นะ นอนกับพี่นะ อันนี้พี่หมีนะ เอ้า เอ้า กอดพี่หมีเลย นอนกอดพี่หมีนะคะ เห็นไหม ดูสัญชาตญาณน่ะ คุณทูลดู ถ่ายไปเยอะแล้วเหรอ นี่ดู บอกเอาพี่หมีมาให้นะ บอกให้นอนกอดพี่หมีหน่อย เห็นไหม นอนซุกพี่หมีอยู่เลย แบบชีวิตเขาน่าสงสารเนาะ ดูหลังคาคุณครูนะ ชำรุดมาไม่รู้กี่ปีแล้ว จำไม่ได้ละ หลายปีมาก แต่ว่าช่างบอกไม่ว่างสักที <laughs> แมวมาอยู่ ที่มันเป็นแบบนั้นแมวนั่นแหละทำ แมว แต่ก่อนมีแมวอยู่ใต้หลังคา แล้วแบบว่าพอฝนตกเนาะ ที่แมวมันเยอะแล้วมันก็ทำให้ฝนตกแล้วมันทำให้หลังคารั่ว แล้วมันก็ตกลงมาทั้งแมวทั้งหลังคาเลย เอ้ย ฝ้า เขาเรียกว่าฝ้า ไม่ใช่หลังคา ฝ้าก็ตกลงมาเลย ก็จนอยู่บัดนี้แหละ อู้ 4 ทุ่มแล้วเหรอ แป๊บเดียว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ ตอนนี้ก็ให้น้อง พาน้องกินข้าว น้องมาขอกินข้าวนะคะ เป็นแมวจรที่ไม่รู้มาจากไหน แต่ว่าเขาสามารถที่จะเข้ามาอยู่ใต้ฝ้าที่บ้านคุณครูได้นะคะ น่าจะเข้ามาทางรางน้ำ มันจะมีรางน้ำแบบว่าเป็นบ้าน บ้านมันจะเป็นบ้าน บ้านหลังเดิม บ้านหลังใหม่ที่มันมาชนกัน แล้วก็สร้างรางน้ำไว้อยู่ตรงกลางเนาะ ทีนี้เขาก็แมวอ่ะ พวกแมวพวกหนูเขาจะเข้ามาทางรางน้ำนี่แหละ เออ แล้วก็มาอาศัยอยู่ใต้ฝ้า ไม่รู้มาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ จนมาร้องขอข้าวกินน่ะ คุณครูนี่จะ 2,900 แล้ว อ๋อ เอ้า 2,900 แต่ว่าชั่วโมงยังไม่ขึ้นนะคุณทูน ยังไม่ถึงวันไลฟ์ได้เลย ตอนนี้ชั่วโมงยังเก็บอยู่ที่ 1 ชั่วโมง วันละ 1 วันละ 2 วันละ 4 วันละ 6 อยู่ ชั่วโมง เออ คุณทูนได้เยอะหรือยัง ถามเบาๆ คุณทูนได้ถึง 2,000 หรือยัง เพราะว่าเห็นขึ้นกับคุณออนน่ะ ชั่วโมงดีดี เป็นยังไงบ้าง โอเคเนาะ เดี๋ยวให้น้องนอนนะ จะไม่รบกวนนะคะ ตอนนี้น่าจะนอนได้แล้วนี่ เพราะว่ามีพี่หมีนะ อันนี้ก็คือค่ะ